สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่าย ตอนนี้ก็ได้ลงมาตรวจงานนะคะทุกคนค่ะหลังจากไลฟ์สดเสร็จปุ๊บก็ลงมาตรวจงานที่โรงงานค่ะว่าเป็นยังไงแม่ ช่างใหญ่ไม่มานะคะ ทุกคนค่ะอยู่แต่ช่างจำเป็นพี่น้องค่ะมันจะซ่อมเครื่องได้บ่เนาะบ่ดีเนาะเออค่อยก็ต้องมาลุ้นแม่ว่าจะซ่อมเครื่องได้ไหมเพราะว่าช่างใหญ่ไม่อยู่นะคะทุกคนค่ะอยู่แต่ช่างจำเป็นค่ะ เออกะใครได้แม่ ช่างใหญ่ป่วย งานก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ถือว่าเป็นการฝึกทักษะ ถือว่าเป็นการให้พี่ชายแบบฝึกทักษะค่ะทุกคนขาเออ ในการซ่อมคงซ่อมเครื่องที่ซ่อมได้อยู่บ่ล่ะเป็นไปได้ใดละประเด็นเออ มารอรุ้นกันค่ะว่ายังไงค่ะทุกคนค่ะอาศัยเมืองพอดี งานมาตีจบแล้วเครื่องนี้ตีจบแล้วเรากำลังจะ set up ก็คือตั้งเครื่องใหม่ ตั้งงานตัวใหม่นะพี่น้องค่ะค่ะ ช่างใหญ่ไม่อยู่ไม่สบายนะคะ ก็เลยให้พี่ชายน่ะ ลองขึ้น ซ่อมลองดูอ้าว test test ลองเมือง ตั้งท่า เออพอได้ขาดนิดขาดหน่อยเดี๋ยวก็จะมา ปั๊บนิดนึงให้มันเครื่องเดิน เพราะว่าเห็นอะไรเนาะการเจ็บการป่วยแม่มันห้ามกันไม่ได้ค่ะ เออ ก็เลย อายลองแบบฝึกลองดูดินี่ช่างจำเป็นเดินมาได้ <laughs> เออมารอลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันค่ะแม่นี่นะคะ ก็ตัวนี้เมื่อวานนี้ก็งานด่วนจบไปแล้ว ที่ว่าเป็นงานเร่ง ตอนนี้ก็กำลัง ตั้งงานตัวใหม่ คือ set up งานตัวใหม่อยู่ค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็คือยังไม่ได้นะคะ เพราะว่างานตัวนี้ค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะมันเป็นลวดแข็ง สี่สิบห้า เค นะทุกคน งานตัวนี้เป็นลวด สี่สิบห้า เค อบสองรอบแล้วซึ่งเป็นลวดที่แข็งมาก ตีไปแล้วรอบหนึ่งแต่เขาอบมารอบเดียวมันไม่ได้ อ่ะดูค่ะ ที่พาขึ้นแม่เนี่ย เห็นไหม ในการติดตั้งมันไม่ได้ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนขาดู มีจากแม่พิมพ์หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่เขานับโมงหรือคือนับด้านนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อจะออกมาเป็นน็อตหนึ่งตัวแม่ต้องผ่านห้าแม่พิมพ์นะคะ หรือว่าห้าไดค่ะ หรือว่าเรียกว่าอย่างหนึ่งว่าห้าโมค่ะ นี่ แม่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เนี่ย ตัวพงตัวคีบก็ยังไม่ได้ไล่ ก็เขาก็ประกอบรอไล่ ไล่รอช่างใหญ่มา ก็ให้ช่างจำเป็นทำไปก่อน ว่า ถ้ามันยังยังยังปรับค่าปรับอะไรไม่ได้ก็ให้เขา ช่างใหญ่มาปรับนิดนึงก็โอเคเลยค่ะ เออ ก็พาดู ก็ มารอลุ้นกันว่ายังไงค่ะ ดีได้งานแม่ดีนะงานมันเป็นช่วงปลายเดือน คือเขาป่วย เขาป่วยก็คือดีที่มันเป็นช่วงปลายเดือนทุกคนค่ะเพราะว่างานก็ไล่ออกหมดแล้วลวดลวดก็เหลืออยู่แค่นี้ก็เราไล่งานออกหมดแล้วใครอยู่เป็นปลายเดือน ถ้าเป็นต้นเดือนแล้วโอ้ยไม่เก่งค่ะแม่ค่ะเออ เออกระเทยก็อยากหายอยากห้องนะคะ เออ เพราะว่าอย่างเราไม่ได้มีช่างเยอะเราเราจำนวนจำกัดเพราะว่า ประหยัดใช่ไหมคะแม่ครับว่าประหยัด เออเอากำไรเก็บไปใส่หนี้เขาเออกับใส่แรงงานแบบมันคุ้มค่ากับที่จ้างมากับประหยัดไปก่อนเข้าใจบ่เออ อันนี้ก็ใกล้จะจบละ ส่วนงานตัวนี้ ส่วนส่วนส่วนงานตัวนี้ก็ใกล้จะจบแล้วทุกคนเหลือแค่นี้แหละหมดนี้ก็คือจบเนี่ย แล้วก็สั่งลวดใหม่เข้ามาอยู่ สองพัน โลยังไม่เข้ามา อันนี้กำไรไม่เยอะหรอกทุกคน งานนี้กำไรโลละไม่กี่บาทเอง กำไรไม่เยอะงานตัวนี้น่ะ กะพอได้ค่าน้ำค่าไฟ เออถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอก เนี่ยมาดู นะ เห็นไหม ใครไม่เคยเห็นนะว่ารีดเกลียวเป็นยังไงมันออกมาเกลียวเป็นยังไงนี่แหละค่ะทุกคนค่ะให้ดูมุมตรงค่ะ การทำงานของมันนะแม่ ก็ ให้ทุกคนดู ได้ความรู้ไปด้วยนะคะทุกคนขาจากบ่เคยหูบ่เคยเห็นก็จะได้เห็นเด้อนี่เด้อแม่เห็นป่ะ นะคะเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ารีดเกลียวค่ะเครื่องนี้เป็นเครื่องรีดเกลียวค่ะแม่เห็นไหม เนี่ย ให้ดูใหม่ เห็นไหมแล้วตัวนี้เป็นเครื่องตีนะ ตัวนี้เป็นเครื่องตีค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นเครื่องตีอันนี้การน้ำมันค่ะอ่ะให้ดูตัวงานค่ะก่อนรีดอันนี้ตัวงานก่อนรีดเด้อเด้อ เห็นป่ะ ตัวงานก่อนรีดให้ทุกคนได้รู้เลยค่ะว่าน็อตหนึ่งตัวนี้มันผ่านกระบวนการยังไงอะ ใครเจ้าเมืองเห็นป่ะ จากลวดเป็นม้วนๆเป็นเส้นๆนะคะตีเสร็จปุ๊บอ่ะก็มารีดตรงเครื่องนี้ต่อเห็นไหม เนี่ยเออ โอ้ยเพื่อจะได้เงินขามันว่าเป็นง่ายๆได้แม่ เออกำไรโลหนึ่งกับจักบาทอันนี้ฮะ กำไรโลละไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะมันเป็นน็อตกิโลค่ะแม่ขาอันนี้ฮะ มันบ่แม่นน็อตพาดรถยนต์เออ สองคน เอาให้ได้ด้วยสูสร้างจำเป็นแน่ ตั้งฉายาให้สร้างจำเป็นสองคนตัวให้ได้เด้อเออเบิ่งเบิ่งลูกพี่กับลูกน้องเพิ่นนั่งอัน อันเฝ้ากันละเออดูกัน สิได้สิได้อยู่บนสร้างจำเป็นก็เออเออเออ สร้างจำเป็นค่ะทุกคนค่ะเห็นบอกโรงงานฉันมีความสุขนะครับจะเน้นเครื่องจักรค่ะจะไม่เน้นคนค่ะ จะเน้นคนมาจะก็เปลืองค่าแรงฉันค่ะเออเออมื่อนี้คือมื่อนี้คือตะมุตะมิแค่ละแม่ตัดทรงผมใหม่แล้วน่ารักเนาะ เป็นเป็นตาได้กิ๊กใหม่บ่สาว อัตมุตะมิอันนี้ก็เป็นตาได้กิ๊กใหม่บ่แม่เมื่อนี้ห่านเออเฮ็ดอะไรตัดทรงผมใหม่แล้วดูดีขึ้นนะจักหน่อยเนาะเป็นผู้เป็นคนนะจักหน่อยเออ โอ้ยชีวิตกะทุกคนขากะนี่ล่ะ โรงงานก็ให้ดูไปเลย ตั้งแต่เกิดโควิดมาไม่เน้นคนค่ะ เน้นเครื่องจักรใช้เครื่องตีแล้วก็คนก็ช่วยกันดู อันคันว่ามือใดเครื่องย่างหลายๆเดินหลายๆคนก็ลงมาเมืองซอยเขาก็คือจบบ่ต้องไปอีหยังหลายบ่ต้องกดดันบ่ต้องเครียดบ่ต้องวิ่งเต้นหาหางงหางานให้มันเมื่อยแม่ เออ ตัวไหนทำแล้วไม่มีกำไรไม่ต้องทำจบไปยอมเขาหลาย ไปไปยอมเขาเยอะแป๊บนึงนะคะ ไปยอมลูกค้าเยอะตัวเองก็ไม่เหลืออะไรค่ะ แล้วทำไปเพื่ออะไรคะถามหน่อย เออ แสงข้างนอกมันบ่สวย กลับมาข้างในก่อนแม่ มาในโรงงานเลยค่ะ แสงมันจะได้สวยๆค่ะมุมมุมนี้แสงสวยกับแม่ขาแล้วก็บรรยากาศด้านหลังมันก็แบบ ได้ feel แบบสาวโรงงานค่ะแม่ขาเข้าใจบ่นั่นแหละคือถ้าเกิดว่าเรามีลูกน้องเยอะ เราก็ต้องดิ้นรนหางานเข้ามา บางครั้งราคาไม่ได้ เราก็ต้องเอาเข้ามาเพื่อให้ลูกน้องมีงานทำซึ่งมันไม่โอเคค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยบอกว่าเออเอาแค่นี้พอคือจบทำแค่นี้คือจบเลย ไม่ต้องเอาเยอะถ้าเอาเยอะมันก็ไม่ไหวทุกคนค่ะ เออเฮ็ดงานไปบ่มีกำไรกับข้าวค่าแรงลูกน้องงดพอจบค่ะทำแค่นี้มีความสุขพอ เออบดอยากไปเที่ยวบดอยากผ่อนคลายบดอยากเที่ยวปิดโรงงานพากันนั่งรถไปน้ำกันสี่คนห้าคนจบแน่ง่ายๆ ไม่ต้องกฎไม่ต้องระเบียบอะไรเยอะค่ะเหนื่อย เออจะได้กับผู้นั้นฟ้องจะซัดผู้นี้กับฟ้องฟ้องจะซี่ผู้นี้จะซัดผู้นั้นจะซี่ซัดนี่แหละค่ะที่เป็นประสาทค่ะอันมีลูกน้องหลายๆค่ะที่บอกให้แม่ เข้าใกล้ชิดใครก็ไม่ได้ ลูกรักเจ๊เพราะว่าเออ เออจะซัดจะซี่โอ้ยสะดุกอ่างถ้าอยู่แบบนี้แหละฉันมีความสุขแล้วพี่น้องป้องฝ่ายขาอาฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกำลังใจได้ด้วยแม่เด้อเดี๋ยวสิพาลูกม่านเมืองสถานการณ์ใหม่ว่าสร้างจำเป็นเพื่อนสิเฮ็ดได้บ่บัดนี้มารอติดตามกันนะคะ คลิปต่อไปว่าสร้างจำเป็นเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอ่ะแป๊บนึงนะคะ